บ่าวเหลิมที่ห่อใส่ผักสลัดนี่นะครับ ห่อใส่ผักสลัดเลย มาม้วนๆทีละ คือดีเสียบ อืม อืม พี่หวาน สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิมอีกแล้วครับพี่น้อง เช่นเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้กะบ่าวเหลิมกะมีเมนูมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับประทานแซ่บๆไปนำกันคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ ขึ้นเหนือจักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องขึ้นเหนือจักหน่อยครับ บ่าวเหลิมพาขึ้นเหนือจักหน่อย พาไปกินน้ำพริกหนุ่ม พ่อแม่พี่น้องครับผมน้ำพริกหนุ่ม เนี่ยน้ำพริกหนุ่มเฮา เบิ่งเนี่ยเบิ่งน้ำพริกหนุ่มนะ แต่แซ่บบ่ครับพี่น้อง เขียว เขียว อื้อหือเลยวะ ที่เห็นนี่ที่พี่น้องเห็นครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหมูกระจกพี่น้องเนี่ยเขาเขาเรียกว่าหมูกระจกอันเนี้ย ที่กินกับน้ำพริกหนุ่มเฮานี่แหละ อันนี้เป็นแคบหมูครับ แคบหมู อันนี้เป็นหมูแผ่นพี่น้องหมูแผ่นหมูแผ่นครับหมูแผ่น ผักแกมเฮามื้อนี้ก็ มีผักสลัดครับพี่น้องผักสลัด ผักสลัดแล้วก็บักพริก พริกหวานพี่น้องพริกหวาน พริกหวานครับ กับ มะเขือเทศราชินีจักหน่อยพี่น้องมา หมูนี่หมูนี่เลี้ยงคนละหม่องเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงคนละหม่องครับหมูสามอย่างเลี้ยงคนละหม่อง เอาเล่นสิดอกพี่น้องหยอกหยอกไหมมาที่นี่ เดี๋ยวบ่าวเหลิมสิซิมไปเบิ่งว่าน้ำพริกหนุ่มนี่ มันรสชาติเป็นแนวใดครับ แซ่บหรือบ่แซ่บ หมูแต่ละอย่างแซ่บหรือบ่แซ่บแล้วบ่าวเหลิมสิบอกครับผมพี่น้อง เอาเริ่มจาก หมูกระจกก่อนครับ ขออนุญาตคุยนะครับคุย จำมันบ่เคยได้ขึ้นมาได้จำ ขออนุญาตคุยครับ เดี๋ยวบอกรสชาติน้ำพริกหนุ่มก่อนพี่น้อง รสชาติน้ำพริกหนุ่มกะ รสก็ถือว่าบ่บ่ บ่จัดคักปานใดครับ แต่ว่าบ่าวเหลิมคิดว่าเป็นพริกหยวกครับนี่พริกหยวกครับ น่าจะเป็นการเผาแล้วก็มาตำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาดี รสชาติก็แซ่บดีอยู่ครับผม มันมันบ่บ่เผ็ดคักปานใดแล้วก็บ่ รสชาติก็ โอเคครับถือว่าแซ่บ เดี๋ยวได้ชิมหมูกระจกแบบเพียวๆมั้งก่อนพี่น้อง อืม อืม แซ่บครับ กรอบดี หมูกระจกแบบเพียวๆ รสชาติก็ที่กรอบๆ กรอบๆแต่ว่าคล้ายๆว่ามีมี อาจจะมีเนื้อติดแน่จักหน่อยพี่น้องเอาเฮามาลองแคบหมูบ้างก่อนนี่แคบหมู อืม อืม โอเคครับ แคบหมูกับรสชาติใส่ได้ แซ่บกรอบ นะหมูแผ่นไปที่นี่หมูแผ่น หมูสามอย่างแตกต่างกันไปพี่น้อง บัดนี้มา พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกคู่ทุกคนมาแซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับผม จวดเลย เนี่ย แคบหมูก่อน พี่น้อง บ่าวเหลิมที่ห่อใส่ผักสลัดนี่นะครับ ห่อใส่ผักสลัดเลย มาม้วนๆทีละ คือดีเสียบ อืม อืม พี่หวาน หมูกระจก ตอนเดียวมันหน่อยพด ห่อครับ ห่อหมูกระจกใส่ผักสลัด กับน้ำพริกหนุ่มพี่น้อง หมุนไปกันเลย อร่อย หอมหมูหอม หวานดีดีครับ หมูแผ่นพี่น้องหมูแผ่น จ้วงเลยครับ หวานกรอบ เข้ากันที่ดีพี่น้อง รสชาติ ให้กินแซ่บครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ น้ำพริกหนุ่ม กับหมูกระจกแคบหมูแล้วก็หมูแผ่น แซ่บหลายครับพี่น้อง ถ้ากินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆคือสิแซ่บแฮงเนาะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็คือสิแซ่บแฮงคือกันครับพี่น้องเอา ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมก็สิขอลาไปก่อนครับแต่ว่า ก่อนเฮาจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับและขอบคุณคนที่ กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมด้วยครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับผม หรือว่ากินบ่เบิดก็บ่ได้ถิ่มนะครับพี่น้อง น้ำพริกนี่มันเก็บกินไว้โดนครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม